กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักของคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนใจมั่นกตัญญู กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพ ผมเด็กชายวันนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเทศบาลวัดเกตการาม วันนี้ผมจะมาบรรยายธรรมเรื่องกตัญญูกตเวทีคือคนดีที่ต้องยกย่อง กตัญญูกตเวทีคือว่าใครเป็นผู้มีพระคุณต่อตนเอง แล้วไม่ลืมบุญคุณของท่านเหล่านั้น อันธรรมดาว่าสิ่งของต่างๆจะมีลักษณะบ่งบอกถึงคุณค่าในตัวของมันเอง ถ้าเป็นสินค้าก็จะตีออกมาเป็นราคาถูกแพงแตกต่างกันออกไป ถึงแม้สินค้าประเภทเดียวกัน เมื่อว่าโดยราคาก็ยังมีการแตกต่างกันออกไปอีก นั่นเป็นเรื่องสิ่งของ ข้อนี้ถ้าเปรียบเทียบด้วยคน ก็จะมีในทำนองเดียวกันนี้ แต่สำหรับคนนั้น จะรู้ดีหรือไม่ดี จะต้องดูที่เครื่องหมาย ได้แก่ ความกตัญญูกตเวที หมายถึงอัธยาศัยที่รู้จักคุณของผู้มีพระคุณที่มีต่อตน และเมื่อรู้แล้วก็มีการตอบแทนพระคุณท่านดังนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า คนดีจะต้องมีเครื่องหมายสองประการคือ กตัญญูแปลว่ารู้คุณ และกตเวทีแปลว่าตอบแทนคุณ ผู้มีพระคุณต่อเรานั้นมีมาก แต่ในที่นี้จะขอยกมากล่าวเฉพาะบิดาและมารดา ท่านทั้งสองเป็นผู้ให้ชีวิตแก่เรา เรามีวันนี้ได้ก็เพราะท่าน ร่างกายตัวตนของเรามีราคาแพงที่สุดในโลก แต่ร่างกายตัวตนของเรานี้ได้มาฟรีๆ โดยบิดามารดาเป็นผู้มอบให้ และยังมีอีกหลายอย่างที่ท่านให้เรามา ถ้าบุคคลมานึกได้ตรงนี้ จะเรียกว่าคนนั้นมีกตัญญูอันเป็นเครื่องหมายที่หนึ่ง เมื่อรู้คุณดังกล่าวข้างต้นแล้ว สิ่งที่จะพึงกระทำต่อไปคือ การตอบแทนสิ่งที่บิดามารดาของทุกคนต้องการต่อบุตรธิดา ซึ่งจะมีเหมือนกันทั้งหมดคือ ต้องการให้บุตรธิดากระทำตนเป็นคนดี มีชื่อเสียงดี มีฐานะตำแหน่งหน้าที่ที่ดี และมีความรักใคร่สามัคคีกันในระหว่างพี่น้องดี เมื่อสามารถจะทำตนเป็นคนดีได้ บุคคลนั้นจะเชื่อว่ามีกตเวที อันเป็นเครื่องหมายที่ส เพราะฉะนั้นคนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ต่างก็ต้องการจะเป็นคนดีด้วยกันทั้งนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะต้องหมั่นรำลึกนึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอ และสิ่งสำคัญยิ่งไปกว่านั้น ก็จะต้องสร้างความดีให้เกิดขึ้นกับตน ให้สังคมมองเห็นว่าเราเป็นคนดี ก็เพราะมีบิดามารดาที่ดี ดังนี้ขอให้คิดว่า 1. คุณต้องตอบแทนเป็นเขตแดนของคนดี จงตั้งตนไว้ในกตัญญูกตเวที 2. ความดีอยู่ที่ผล ความเป็นคนอยู่ที่รู้คุณ ถ้าทำได้ดีจะเป็นคนมีบุญ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวที
เย็ดขี้